สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันในวิชาการงานอาชีพ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ในเรื่องของงานเกษตรนะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่ในส่วนของประเภทของผักสวนครัวค่ะ ที่เราเรียนไปแล้วนะคะ ก็จะมีประเภทที่ 1 ค่ะ คือผักสวนครัวที่ใช้ผลและฝักเป็นอาหารนะคะ และประเภทที่ 2 ค่ะ ผักสวนครัวที่ใช้ราก ลำต้นใต้ดินและหัวเป็นอาหารค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะมารู้จักประเภทของผักสวนครัวในประเภทที่ 3 ค่ะ คือผักสวนครัวที่ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหารนั่นเองค่ะ รูปที่ 1 คือ ผักชีนั่นเองค่ะ มาดูรูปที่ 2 ค่ะ ใกล้เคียงใกล้ๆกันเลยมีใบเขาเรียกว่าโหระพานั่นเองค่ะ มาดูต่อค่ะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ นักเรียนน่าจะรับประทานกันอยู่บ่อยๆนะคะ นั่นก็คืออะไรคะนักเรียน มีชื่อเรียกว่ากระเพรานั่นเองนะคะ ต่อมารูปฝั่งขวามือค่ะ สาระแหน่นั่นเองค่ะ มาดูต่อค่ะ ฝั่งที่อยู่ซ้ายมือค่ะ มีดอกเล็กๆสีเหลืองๆด้วย เคยรับประทานไหมคะ ซึ่งเขามีชื่อเรียกว่า ผักกวางตุ้งไทยค่ะ แล้วก็ฝั่งขวามือนะคะ น่าจะคุ้นหูคุ้นตา แล้วก็น่าจะรับประทานกันบ่อยนะคะ น่าจะรู้จักนั่นก็คือ ผักบุ้งนั่นเองค่ะ มาดูต่อกันเลยค่ะ ฝั่งซ้ายมือค่ะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย เป็นกอๆแบบนี้นะคะ ทานไปก็จะมีขมนิดๆนะคะ ผักชนิดนี้เขามีชื่อเรียกว่าผักกาดหอมนั่นเองค่ะ และก็ฝั่งขวามือค่ะที่นักเรียนเห็นนะคะ เป็นใบนั่นก็คือคะน้าค่ะ ต่อมาค่ะ ฝั่งซ้ายมือค่ะ ลักษณะจะเป็นใบแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นฉุนๆนะคะ ใส่ตามลาบอาหารอีสานอร่อยมากค่ะ นั่นก็คือผักชีฝรั่งนั่นเองค่ะ และฝั่งขวามือค่ะ ใส่ในเครื่องต้มยำ นั่นก็คืออะไรคะ ตะไคร้นั่นเองค่ะ มาต่อนะคะ ฝั่งซ้ายมือค่ะ จะเลื้อยขึ้นตามรั้วตามไม้ต่างๆนะคะ ผักชนิดนี้เรียกว่า ผักตำลึงค่ะ และฝั่งขวามือค่ะ ที่เราเห็นนั้นมีชื่อเรียกว่าอะไรคะ ขึ้นช่ายนั่นเองค่ะ คุณครูจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าผักสวนครัวที่ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหารมีอะไรบ้างนะคะ มีผักชี โหระพา กะเพรา คะน้า ผักกาดหอม ตะไคร้ สะระแหน่ ผักกวางตุ้งไทย ผักบุ้งจีน ผักชีฝรั่ง ตำลึง และขึ้นฉ่ายค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ แบบฝึกหัดค่ะก็จะเป็นแบบออนไลน์นะคะ ให้นักเรียนค่ะแยกประเภทผักสวนครัวที่ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหารนะคะ ให้กรอกรายละเอียดให้เรียบร้อย และก็ให้นักเรียนดูจากรูปภาพและพิจารณาว่าผักสวนครัวที่นักเรียนเห็นนั้น ใช่ประเภทผักสวนครัวที่ใช้ใบและลำต้นเป็นอาหารหรือไม่ ถ้าใช่ให้ตอบว่าใช่ ถ้าไม่ใช่ให้ตอบว่าไม่ใช่นะคะ ให้คลิกลงไปได้เลยค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้คุณครูต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า แล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยด้วยนะคะ มีคะแนนนะคะ สวัสดีค่ะ